ขับต่อไปบนทางหลวงชนบทฉะเชิงเทรา สี่ศูนย์หนึ่งสอง อีก สอง กิโลเมตร
สวัสดีครับพบกับ O jO ชาแนล ครับผมวันนี้เราไม่เจอกันหลายวันนะครับผมวันนี้ผมพามาเที่ยวที่วัดห้วยน้ำซับหรือวัดพระธาตุวาโยครับจังหวัดฉะเชิงเทรานะทุกคน ซึ่งวันนี้ ผมได้เก็บบรรยากาศ หลาย ๆ ที่นะทุกคนมาฝากให้ทุกคนรับชมนะครับ เดี๋ยวลองไปรับชมดูนะครับ ผมว่า บรรยากาศมีตรงไหนบ้างนะครับ ผมแต่ที่สำคัญตรงนี้ครับ ผมตรง อนุสาวรีย์พระเจ้าแสนคำฟ้านี่ เหมาะกับการเปิดคลิปของเรามากเลยทุกคนบรรยากาศร่มรื่นและจิตสบายมากเลยครับผม ซึ่งวันนี้จะค่อนข้างเงียบเหงาหน่อยนะทุกคนเพราะว่าไม่ใช่วันเสาร์อาทิตย์นะครับ ถ้าจะมาเที่ยวขอแนะนำนะครับผมให้มาวันเสาร์อาทิตย์นะครับผมจะมีตลาดนัดมีของซื้อของฝากให้เลือกหาเลือกชมนะครับผมที่สำคัญก็ของทานเยอะมากเลยครับทุกคนนี่แค่เห็นตัวอย่างที่ร้านปิดๆนะทุกคนวันนี้วันธรรมดาก็จะปิดค่อนข้างเยอะๆนะครับผม ลองมาดูนะครับมีตลาดน้ำ วัด วาโยด้วยทุกคนลองมาเลือกมาเที่ยวพาครอบครัวมาพักผ่อนหย่อนใจนะครับ มากราบไหว้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ บริเวณรอบๆวัดนะครับผม เดี๋ยวเราไปรับชมบรรยากาศกันเลยนะครับ ผมว่ามีที่ตรงไหนมั่งนะครับ ผมก็เราก็จะเก็บภาพบรรยากาศมาฝากพอสังเขปนะครับ ถ้าทุกคนอยากจะมา สัมผัสบรรยากาศเต็มๆก็ลองมาเที่ยวดูนะครับ วัดพระธาตุวาโย อันนี้จะเป็น ศาลพญานาคอีกที่หนึ่งนะครับผม ด้านหลังจะเป็นอนุสาวรีย์พระเจ้าแสนคำฟ้านะครับ อยู่ที่วัดพระธาตุวาโยนะครับทุกคน เชิญมากราบไหว้สักการะได้นะครับผม ครับผมถ้าจะมาเที่ยววัดพระธาตุวาโยนะครับผมวัดห้วยน้ำซับนะครับผม ให้มาเสาร์อาทิตย์นะจะมีตลาดนัดและก็ของ ให้เลือกซื้อเลือกหานะครับผมเยอะมากเลยทุกคน แต่วันนี้มาเป็นวันธรรมดาครับก็ค่อนข้างจะเงียบนะทุกคน จะมีพระนอนด้วยนะครับผมอยู่ใน พระวิหารนะทุกคนแต่เราไม่ได้ไปนะครับผมอันนี้จะเป็นพระ นี่นะครับข้างในความสวยงามของวัดพระธาตุวาโยนะทุกคน มาไหว้พระกันนะครับผม
ก็เอากลับมาอีก ค่ะ เรื่องหามันดูสิ ของ
ด้านในนะครับผม ครับผมตอนนี้เราอยู่ที่วิหารหลวงพ่อปลดหนี้นะครับ วัดพระธาตุวาโยนะครับผม นี่ครับผม วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ลาไปด้วยบรรยากาศสดชื่นสบายๆอยู่ด้านหลังเลยนะครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบาย